สวัสดีค่ะ กุสุมาน้อยอุ่นแสงนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายที่สยามนิสสันพระนคร 2000 สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาพูดเรื่องความประทับใจในนาวาร่านะคะ ก็คือ วันนี้นะคะกิ๊กก็มาพร้อมกับรถยนต์นิสสันนาวาร่าตัวโมเดลใหม่เลยนะคะ เป็น model year 2022 ตัวนี้ก็คือเป็นรถ Black Edition นะคะ ซึ่ง Black Edition นะคะก็เอาเป็นรถรุ่น E นะคะของตัว Navara ตัวเก่า ตัว model year ก่อนนะคะ มาตกแต่งนะคะให้เป็น Black Edition ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าเป็นกระจังหน้านะคะที่มีการปรับเปลี่ยนมาจากตัวเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นโครเมียมก็เรามาเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ เป็นคอนเซปต์ Black Edition ของเรานะคะ แล้วก็ตัวกันกระแทกด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งเปลี่ยนมาจากเดิมเห็นได้ชัดมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะในคอนเซปต์ Black Edition นะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวสติกเกอร์นะคะ ที่มากับรถมาจากโรงงานเลย แล้วก็ด้านโคมไฟหน้านะคะ ก็จะมีตัดขอบสีดำแบบนี้มาให้เลยนะคะ เรามาดูด้านข้างของตัว Black Edition ตัว model year ใหม่ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว แล้วก็ปัดสีดำนะคะ เป็นปัดสีดำตามสไตล์ Black Edition เลย มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรามาดูด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED แบบนี้เลย แล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วย สำหรับมือเปิดนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมนะคะ เป็นมือเปิดแบบสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ บันไดข้างของรุ่น Black Edition นะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ซึ่งเป็นคงคอนเซปต์เดิมของ Black Edition ไว้นะคะ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะตัวนี้ แล้วเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ก็จะมีตัวกันชนหลังนะคะ จะเป็นกันชนหลังแบบสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับความภาคภูมิใจของกิ๊กนะคะ ในการขายรถนิสสันมานะคะนาวาร่าก็เป็นรถรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ขายดีของแบรนด์เรานะคะ แล้วก็ สามารถออกรถได้ง่าย แล้วก็สามารถใช้งานภายในครอบครัว หรือว่าใช้ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือกิจการส่วนตัวอะไรเงี้ย คือลูกค้าสามารถมาออกรถกับทางเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กก็ขอขอบคุณนิสสันนะคะ ที่ออกรถดีๆแบบนี้นะคะ มาให้เรานะคะ ได้ทำการส่งมอบให้ลูกค้ากันนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ